งวดที่แล้วเขาเข้ามาทั้งบนทั้งล่างสามตรงตรงๆแต่ว่าเราเรายังเรายังไม่เปิดไง
ครับ
เรายังไม่เปิดไง
ยังไม่เปิดวันนี้ได้เปิดแล้วนะครับผม
เลยเปิดว่าจะสร้างทำบุญใหญ่
อยากจะทำบุญใหญ่ปู่ก็เลยมาแบ่งปันเนาะปู่เนาะ
เออใกล้
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด ครับขอกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่วัดบนภูนะครับ FC ครับผมครับวันนี้เราจะมาทำบุญกันนะฮะครับก็เลยสนทนาธรรมกับหลวงปู่ไปนะฮะปรากฏว่า คุยไปคุยมานะฮะสูตรของหลวงปู่เข้าสองงวดติดแล้วทั้งบนทั้งล่างนะครับ FC ครับก็คุยไปคุยมาสงสัยคุยถูกคอเนาะ ก็เลยปู่บอกว่าอยากบอกอะไรเขาเรียกว่าบอกบุญใหญ่นะครับ เพราะว่าปู่ก็กำลังจะสร้างอ่าอะไรเขาเขาเรียกว่าอ่าน้ำตกนะครับ รอบฐานรอบฐานพระนะฮะแล้วก็จะหล่อพระนะครับ ผมก็ถือว่าโชคดีนะ FC นะอันนี้คืองวดที่แล้วนะครับเอาให้ FC ดูก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้ก็คืองวดที่แล้วนะฮะนี่นะครับ งวดที่แล้วนะครับ เดี๋ยว FC ว่าไม่เห็นเนาะนี่นะฮะคืองวดที่แล้วที่ปู่ทำไว้นะครับ ปู่ก็ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะ FC นะนี่นะฮะไปงวดที่แล้วนะครับเอาโอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราจะไปสนทนาธรรมดีกว่าไปพูดคุยสอบถามปู่ดีกว่าว่า งวดนี้ปู่จะให้แนวทางมาฝาก FC ตัวไหนบ้างนะครับผมเอาเดี๋ยวตามเอดมินมาครับซับครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สอง
เป็นยังไงเป็นยังไงพี่
งวดที่แล้วเก้าหนึ่ง
สี่ หก
โตเดียว
กับ
งวดนี้มาเอาอีก ปูเทิงผู้พี่น้อง
อืม
อย่าปากเด้อค่ะ อย่าปากแห้งมันสิดัง เพิ่นคำนวณให้สดๆเป็นเลขคำนวณเนาะค่ะเนาะ
อ่า
ขึ้นมาเอาเทิงวัดเด้อเด้อจ้า
อืมเป็นสูตรคำนวณใช่ไหมเบิกทรัพย์
อันนี้ไอ้นี่มันมันเป็นไอ้เห็นได้
จ้ะ
ครับ
งวดที่แล้วนี่มันมันมาตัวนี้เนี่ยมันขึ้นมาให้
คำนวณย้อนหลังบ่ปู
ปู่ ปู่คำนวณย้อนหลังให้ดูนะฮะ
เทิง FC ถือจนได้ถวายเงิน
โอ
ก็เลย้มาถวายปัจจัยปู่สร้างวัดนะ
ครับ
ก็สิมาเอาต่อให้
คือ
FC เด้อค่ะเด้อ
อ้าวรอปู่
วัดบนภู
ครับ ตอนนี้ปู่ก็จะหล่อพระใช่ไหมครับ
นี่
หลอกพระ
หล่อพระวันที่เท่าไหร่ครับปู่ครับ
วันที่สิบสองสิงหา
สิบสองสิงหานะครับ
แล้วก็ ตกแต่งน้ำตกฐานพระใหญ่
ตกแต่งน้ำตกฐานพระใหญ่นะครับ
นี่ไงโอปอ
อื ม
อืม
เข้ามาสองหวดแล้วดิ
เข้ามาสองงวดแล้วเหรอครับปู่
สองหวดแล้ว
ปู่บ่ได้แจกไผแม่นบ่จ้ะ
บ่บ่ได้บอกผู้อื่นฟัง
ปู่บ่ได้บอกแสดงว่าเราโชคดี
อืม มา
ปู่บนภู
ทำบุญ วันนี้ได้มาทำบุญนะครับ คุยไปคุยมาอุ้ยปู่มีสูตร
นี่ตัวนี้เด้อเข้างวดที่แล้วเข้ามาตรงๆอะ
เอาตรงๆเลยเหรอครับ ปู่
ป๊าดสองสี่
ทั้งบนล่างตรงทั้งบน
เอาเอา
หกไหนไหนไหน
ล่างเลย
ยกยกให้ยกให้ดูหน่อย
เอาปู่คือบ่บอกเบิกทรัพย์
งวด งวด
เอา
ซั้นน่ะ
ที่แล้วงวดที่แล้วเข้ามาตรงๆเลย
งวดที่แล้วเข้ามาตรงๆเลย
246
อ
อันนี้ปู่คำนวณงวดที่แล้วแม่น
ืม
งวดที่แล้วเนี่ยเข้ามาตรงๆ
บ่จ้ะ ป๊าด ปู่ก็ได้ คือบ่ให้
แต่ว่าถ่ายรูปไว้เฉยแต่ไม่ได้
คำนวณให้ลูกแหน่
ไม่ได้บอกใช่ไหมครับปู่
ไม่ได้บอก ไม่ได้บอก ไม่ไม่ได้บอกไม่ได้เปิดให้ใคร
อืม ครับ
คือปู่ ปู่บ่ได้
ไหน
ให้ไผเลย ญาติโยมขึ้นมาก็ได้ บ่มีไผรู้ว่าปู่มีสูตร
อืม
อืม
ป๊าด
เอามารอชมงวดนี้นะครับ
ตัวนี้เราเราเราทดทดลองดูแล้วว่าเออมันมันเข้ามา
อืม อืม
ถ้าสองตัวเข้าแค่แค่แค่ทุกงวดแต่สาม
สอง
ค่ะ
ตอนนี้มันเข้ามามาทั้งทั้งบนทั้งล่าง
อืมปู่
ตรงๆเลย
อืม
คำนวณย้อนหลัง แล้วก็งวดนี้ปู่เฮ็ดไปค่ะ
งวดนี้จะเจ็ดให้เบิ่ง
อืม
สองตัวนี้เข้าทุกงวดเลยเหรอครับ ปู่
แทบ
เอาทุกงวดงวดนี้เพิ่นสิเฮ็ดให้เบิ่งปู่มี
ทุกงวด
อืม
ปากกาแล้วบ่จ๊ะ
เนี่ย
เห็นหน้าเพิ่นบ่จ๊ะ
สองตัวนี้เข้าทุกงวดเลยนะครับ
อืม ถ่ายรูปให้หน่อย
งวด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 ที่แล้วมันออกอะไรอะหนึ่งเก้าเนาะ
อันนี้บ่แม่นของเบิกทรัพย์เด้อ อย่ามาฮ้ายกันเด้อ เบิกทรัพย์ซื้อ146ว่าหั้นนี่
อันนี้อันอันนี้ไม่ใช่ของเบิกทรัพย์
ยิ่ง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 งวดงวดที่แล้วมันเข้ามาทั้งบนทั้งล่าง
ไม่ใช่ เอาถ่ายรูปไว้โชว์หน่อย
โอ้อันนี้ของปู่นะครับผมไม่ใช่ของเบิกทรัพย์
เออ เออ
อืม
ถ่ายรูปไว้โชว์หน่อยไว้ขึ้นหน้าปกหน่อย
เพราะปู่อยาก หล่อพระเนาะปู่เนาะ
อืม
ค่ะ
อืม
ถือไว้ไหน
อืม
ครับ โอ้วันนี้ถือว่าโชคดีนะครับปู่ งวดเมื่อกี้ออกเก้าหนึ่งครับปู่ครับ
ฮะเอาเก้าหนึ่งบ่
อืม
ครับ
อืม
พอดูหน่อยเพราะว่าเห็นไม่นี่แล้ว
งวดที่แล้ว91กับ นี่เนาะ โอ้เสียดาย
เก้าหนึ่งกับสองสี่หกครับผม อันนี้ปู่ก็จะคำนวณให้ดูนะฮะ
เสียดายมาก
ติดตามให้อยู่แล้วก็มีอุปกรณ์แปลกๆ
อือฮึ
อืมอืม
ประมาณนี้พี่บง งวดที่แล้วมันแม่นปู่เขียนให้ก็ถือคักเนาะค่ะ
โอ้ ดังนะครับตัวนี้
หือ ถือตัวดังสิบ่ให้ทักบ่บัดนี้
ตัวนี้ก็คิดว่างวดที่แล้วเข้าทั้งล่างทั้งบน
ครับ
สูตรเก่าแม่นบ่ค่ะปู่
อืม
กี่งวดแล้วครับปู่ที่เข้ามาแบบนี้ครับปู่ครับ
อืมเข้ามาเข้ามาแล้วไอ้สองงวดแล้ว
สองงวดแล้ว
อืมจับ
เป็นสูตรคำนวณนะครับ งวดที่แล้วทั้งบนทั้งล่างเลย ทั้งสองตัวสามตัวเลย
แม่น อืม
โอ้สวยนะ
มากับโลกในโอปอ
เลขสวยนะ เลขสวยนะ
งวดนี้ปู่บ่นิมิตฝันแม่นบ่จ้ะ ในวงกลมเลยใช่ไหมปู่
อืม ถ้าเด่นก็งวดนี้ก็เด่นไอ้ไอ้ที่ว่าเจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่ง
แล้วก็ไอ้เด่นเลขไอ้เลขไอ้สี่หก
เดี๋ยวในสูตรจ้ะจ้ะ
อืม
ปู่ไม่ฝัน
อันอันคือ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 ตัวรองเออเก้าหกหกสองหนึ่งตัวตัวรองบางครั้งมันจะมาเก้าหกสองบางครั้งมันมันมาเจ็ดอืมตัวนี้ตัวนี้นะ
อืม อืม
ครับ
กลับหัวไหมปู่ สี่หกสี่เก้าเนาะ
อันนั้นตัวนี้เขามาเลขมันจะมาแบบไอ้เก้าหนึ่งแล้วก็สี่หกเนี่ยมันมาตัวเดิมใช่ไหม
ครับ
อืม
มันนี่ต้องมีเทคนิคของแต่ละบุคคล
เป็นเป็นสี่เก้าใช่ไหมครับปู่
อ่าคือคือมันเทคนิค
ของปู่มักกลับหัวแม่น
โอ้เทคนิค
เอ่อเทคนิคคือคือยังมันมันอยู่ที่คน
อืม
ครับ เจ็ดหกหนึ่ง
อืม
อืม มันอยู่ที่คน แต่ว่าไอ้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 ที่ออกมาเนี่ยมันมันมันชอบมาตรงๆเลยนะ
อืม
ถ้า
งวดงวดเมื่อกี้ก็มาตรงๆเลยเหรอครับปู่
ตรงๆเลย มาตรงๆไม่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 ต้องกลับมาตรงเลย
อันนี้ตัวร่องไม่ใช่
อืม
อืม
สอง
งวดที่ผ่านมาเห็นไหมสองสี่หก
ครับ แล้วแล้วหนึ่งสี่แล้วสี่หนึ่งเจ็ดนี่คืออะไรครับปู่
ตัวรอง
ตัวรอง อ๋อ ของงวดที่แล้วใช่ไหมครับ
ไหน
ใช่ ตัวรอง
วันนี้ตัวงวดที่แล้วเพิ่นคำนวณให้เบิ่งว่ามันเข้าสามตัวกับเก้าหนึ่งงวดที่แล้วมันเฮ็ดให้เบิ่ง
งวดงวดที่แล้วเนี่ยมันเข้ามาตรงๆ
อืม ครับ
ตัวสี่ไอ้สี่หนึ่งเจ็ดเนี่ยคือคือคือตัวรอง
อืม
คือตัวรอง
เอาเอาไว้ให้ปู่
อืม คือตัวรอง
ค่ะอันนี้เพิ่นให้เบิ่งงวดที่แล้วเนาะค่ะ
อืม
คือเข้าทั้งเก้าหนึ่งเทิง 246 เข้าทั้งสามตัวสอง
ก็เลยว่า บูสังเกตเบิ่งแล้วมันมันเข้ามาสองงวดแล้ว
สองงวดแล้วเหรอครับปู่
อันนี้ปู่เพิ่งให้เลย
สองงวดแล้ว เพราะว่าหลวงปู่เขียนไว้เขียนทิ้งทิ้งไว้ทิ้งไว้นะก็เลยเออมัน
เที่ยเลาก็บ่ให้เพิ่น
โอ
เพิ่งจะเข้ามาสองงว้ดนี่งวดที่สามนะ
งวดที่สามแล้ว
อืม
โอ้เป็นสูตรคำนวณ
อืม
แต่ปู่ก็บ่ค่อยได้คำนวณเนาะ
ครับโอ้งวดงวดที่แล้วสามตัวเลยเนาะโอ้เสียดายเนาะ
ใช่ มาอยู่เดะ
อื
หลวงปู่เลยดูดู
มาถวาย
ม
ดูอยู่
อั่น
ก็เลยว่ามันก็เลยเอองวดนี้ก็เออ
น้ำอยู่หั้นบ่ได้ให้
น่าจะปล่อยให้คนรู้ท่านหน่อยหนึ่ง
ครับผม
ค่ะ
สาธุครับแม่ โอ้วันนี้ได้เดินทางวันนี้ปู่
ค่ะแม่ถูกเลขบ่ค่ะ
ปู่เขียนสูตรให้ดูเลยนะครับ
ค่ะ
โอ้ยขนลุกเลยนะครับ คือตอนนี้ปู่ก็กำลังจะหล่อพระใช่ไหมครับผม
อืม
หล่อพระกำลังสร้างอะไรบ้างครับปู่ครับ
ทำไอ้ฐานน้ำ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 ตกรอบพระใหญ่
ฐานน้ำตกรอบพระใหญ่
เออแล้วก็สร้างไอ้จะเทหลอมหลวงปู่ทวดหลวงปู่โต
ครับ
นะ
อ๋อ งวดที่แล้วก็
อืม
ในวันสิบสองสิงหา
สามตัวสองตัว
สิบสองสิงหานี้ใช่ไหมครับปู่
งวดนี้ไปตาม
เออใช่ละ
ใครใครอยากจะมาร่วมหล่อร่วมทำบุญก็มาได้นะปู่เนาะ
ให้อีก
อืม
ครับผม
จะมาเปิดทรัพย์ด้วย ตอนแรกจะมาเปิดทรัพย์เสริมบารมี
อืม ครับผม
อืม เปิดทรัพย์เสริมบารมี
เปิดทรัพย์เสริมบารมีได้หมดนะครับ
อุปกรณ์
จะได้คนมีโชคมีลาภเพราะว่าอันนี้ก็คิดว่า เชื่อว่าเขาเห็นว่ามันมันตรงเลยหลวงปู่เลยว่าเออมัน
ค่ะ
น่าจะให้ญาติโยมเขาได้หน่อย
น่าจะบอกจ้ะ งวดที่แล้วน่ะคันแม่นบอกได้เฮ็ดต้นเงิน
ครับ
น่าจะให้น่าจะให้เขาได้สักหน่อยหลวงปู่เลยว่านะ
แท้
น่าจะให้เขาได้นะปู่เนาะโอ้ยอยากได้อยู่ปู่
อืมเพราะว่ามัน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 ตรงมันตรงนะ
มันตรง
พอเราทดลองมามามันเข้ามาไอ้ไอ้สามตัวบนสองตัวล่างเนี่ยมันเข้ามาตรงๆมามาสองรอบแล้วนี่รอบสาม
ทั้ง ทั้งบนทั้งล่างนี่สองงวดเลยเหรอครับปู่
อ่าสองงวดเลย มันเข้ามาตรงๆแล้ว
โอ้
ใกล้ถึงวันแม่แล้ว
ครับผม
อืมทำบุญใหญ่ในงานวิธีวันแม่
ครับ
ก็เลย
FC นะเป็นแนวทางของหลวงปู่นะครับผมยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับหลวงปู่ก็กำลังจะรอพระนะครับผมแล้วก็สร้างน้ำตกนะครับ รอบฐานพระใหญ่นะครับผมวันนี้ก็ได้มาทำบุญนะครับทำบุญ <laughs> คุยกับท่านไปคุยกับท่านมาหลวงปู่ก็เมตตานะครับ ผมก็เลยเขียนสูตรให้นะครับ ผมเลยเป็นปริศนานะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สองสิงหา.